เหมือนประตู พี เอ พี วี ซี สมัยนี้เลยนะลวดลาย
เขาเลียนแบบ
เรียนแบบสมัยก่อน นะ เหมือนพี
เนี่ยถามคนขาย
วี ซี สมัยนี้เลย
ถามคนขายดูดีอยู่ข้างหลัง
ไม่เอาไม่ถามคนขายถามคนซื้อดีกว่า
ครบกันยัง
ประกอบมา
ขายที่ต้นนึง
อืม ก็ เดินแต่เดี๋ยวผมรอคนครบกันก่อนเซ
ตรงหนู
แล้วเดินอ้อมไปนิดนึงนะ ทางนู้นมีทางขึ้นหรือเปล่าก็มีทางขึ้นเดินอ้อมไปนู้น แต่เรามีทางขึ้นทางนู้น ไปเดินไป
มายัง
จ้า สดๆเลย
เออเอาเถอะ ใครอยากเก็บประคำดีควายก็แถวนู้นอีกจุดหนึ่งจะถึงหน้าวิหารจุดหนึ่ง
ทำบุญ เอาใครมีกระเป๋า ไปมะกอก
ทำดีไฟ
ไว้ก่อนนั่นยังสองยัง
บ่มีบ่เห็นหน่วยดอกแต่ว่า
ถือว่าได้สมัย
สลับไป
ไม่ถือว่าต่างจังหวัดมา
สมัยใช่ใช่
ใช่สมัยที่เราไปต่างจังหวัดอะไม่มีนะ
นั่นไงเฮียก็มีนี่ไง
ต้นต้นมะกอกมันมา
เขาเอาไปทำส้มตำเหรอไม่รู้เอาไปทำไปทำ
ตามไม่ไปทำ ใช่ ไม่มาฟังข้างบน
หลวงพ่อพรหมก็อยู่ ท่านพระมหาโชคอ่ะก็อยู่ เนี่ย หลวงปู่พรหมน่าจะเป็นรูปที่สามแล้วหลวงปู่ชอบแล้วก็ท่าน มหาโชคอ่ามหาโชครูปที่สี่ รูปที่ห้า ที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ย เอาละ ทีนี้จุดไคลแม็กซ์ ครบไปยัง ครบกันหรือยัง ดูซิครบกันหรือยัง อ้าวไม่กลับไปแล้วเหรอ
ไม่ต้องกลัวก็กลับไม่นั่นถ้าพวกเราลงทางโน้นเดี๋ยวเขาย้อน
ก็บอกแล้วว่าเนี่ยเขาเลยไม่รู้เลยจุดไคลแม็กซ์
ไม่เป็นไร
มาขึ้นมา
พี่ขึ้นมาก่อนไหม
จุด จุดที่หลวงปู่มั่นมาถึงแม่สายป่าเมี่ยง แล้วมาอยู่ณที่บริเวณแห่งนี้จนแม่อุ้ยสม มีความศรัทธาถวายที่ผืนนี้ให้เป็นวัด จุดที่หลวงปู่มั่นกลางกฎครั้งแรกคือตรงนี้ ตรงนี้ครับ บริเวณนี้ทั้งหมด คือพื้นที่ที่ กุฏ หลังแรกของหลวงปู่มั่นตั้ง เป็นกุฏไม้ไผ่ ฝาผักแตก แล้วภายหลัง เมื่อท่านไม่ได้อยู่แล้วก็เลยมีการรื้อถอนออกไป แล้วด้วยความที่ ทั้ง อดีตเจ้าวาดและคนในพื้นที่ไม่ได้เห็นความสำคัญ ก็เลยไม่ได้มีการจารึกใดๆไว้ แล้วหลวงปู่ พรหมซึ่งสำเร็จอรหันต์ ท่านไปกราบหลวงปู่มั่นแล้วเมื่อกลับมาท่านจึงสร้างกุฏิหลังนั้นถวายหลวงปู่มั่น ให้หลวงปู่มั่นเวลามาได้ขึ้นไปจำแต่ว่าก็เป็นครั้งคราวเท่านั้น นะครับพื้นที่ตรงนี้นี่แหละ อ่าทุกคนนั่งสมาธิแล้วขอยานกันเองนะ หันไปทางนี้